มาเบิ่งทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับลงพื้นที่ไปต้อนรับไปให้กำลังใจคณะอนุทำงานสำรวจประเมินความเสียหายจากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านผู้ว่าชลธียังตรง ลงพื้นที่ไปต้อนรับไปให้กำลังใจคณะอนุทำการสำรวจประเมินความเสียหายจากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองวารินเทศบาลนครอุบล องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพลองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบล วิศวกรจิตอาสา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความเสียหายนะครับในพื้นที่ตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบนะครับโดยมีทางด้านว่าที่ร้อยตรีมนต์สง่าลีลาศสง่างามปภ.อุบลราชธานีครับนายภพ ผู้สมสมปอง โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลร่วมให้การต้อนรับ นายวัชชัยสุวรรณศรีเพิ่นเป็น ผู้แทนจากนายก สภาวิศวกรและก็นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพิ่นบอกว่า คณะวิศวกร จิตอาสาลงพื้นที่เข้าสำรวจนะครับในพื้นที่ของทางด้าน ตำบลหนองกินเพลครับบ้านหนองกินเพลหมู่3แล้วก็หนองกินเพลหมู่8อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลเพื่อสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยและก็บันทึกความเสียหายที่เกิดขึ้น รวมถึงเลขที่บ้านเพื่อจะเทศเป็นข้อมูลครับ บ้านหนองกินเพลหมู่3หมู่8นะครับ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมประมาณ500กว่าครัวเรือน คาดว่าสิใช้เวลาในการสำรวจ2มื้อนะครับจังสิแล้วเสร็จการสำรวจเบื้องต้นนี่เพราะว่ามีความเสียหายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนี่อย่างเช่นพวกบานประตูหน้าต่างพื้นทรุดเป็นส่วนใหญ่สำหรับการสำรวจที่เพิ่นดำเนินการนะครับ เรื่องของการบันทึกความเสียหายเบื้องต้น ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้เงินช่วยเหลือเยียวยาจากทางราชการที่เป็นธรรมที่สุดนะครับเนาะ ทางด้านนายบุญเรื่องสอนชัยชาวบ้านหนองกินเพลผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพิ่นก็บอกว่าขอขอบคุณทางคณะวิศวกรจิตอาสาที่ลงมาซอยสำรวจ เรื่องของความเสียหายนะครับเฮ็ดให้พี่น้องได้รับการช่วยเหลือที่รวดเร็วครับการสำรวจรวดเร็วการช่วยเหลือนี่ก็สิเร็วขึ้น